วันนี้เตรียม อะไรนะครับ ต้มข่าไก่ ตอนนี้ในห้างโชว์ฝีมือเองเปลี่ยนเชฟใหม่แล้ว คุณคุณยายไปนอนแล้ว ไปเรียนมันทำเรียนเรียนทำจากร้านอาหารมาเลยในห้างอ่า เปลี่ยนมุมเลย อร่อยดี ใช้งบประมาณสองร้อยนะ ชุดใหญ่ แกงเป็นหม้อใหญ่เลยนะ กินแบบจุกๆไปเลยในห้าง
พริกขั่ว
นี่พริกขั่ว เตรียมไว้ก่อนแล้วก็ใส่ทีเดียวไปเลย มะนาวว่าจัดเต็มเลยน่าจะ หลายลูกเลย ล้างเรียบร้อยแล้ว เลือดไก่ เทียบนั่งแบบนั้นเลย สวยหรือไม่สวย สไลด์ไก่อะ เราก็คั้นใส่รอไว้เลย จะได้ง่ายๆเวลาปรุง ไปเสียเวลาเตรียมเครื่องกันเลย พริกเราใส่รอไว้เลย ทำแบบร้านอาหารนะเป็นถ้วยถ้วยวางไว้ คุณดูว่าเอ๊ะนะ มุมนี้เดิมๆแต่เปลี่ยนเชฟคนใหม่เฉย โหกะทิบานเลยนะ หมดกล่องเลยเหรอนะฮะ โอ้โหเลอะเทอะเช็ดเลย อันนี้เช็ดได้ปะเดี๋ยวเอานู้น ใส่เกลือไปนิดนึง
น้ำตา
อ๋อใส่น้ำตาลเหรอ ใส่เย็น เดี๋ยวนี้ใส่ชูรสก่อนเลยนะ ห้างเขาฝีมือไม่ธรรมดาทำทำทำก๋วยเตี๋ยวอร่อย เตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นี่ใส่รสดีนะ ใส่ไปก่อนเลย เริ่มเดือดหน่อยๆแล้ว ใส่ของที่สุกยากๆไปก่อนเลย มีอะไรบ้าง ข่าตะไคร้ อ่าสักทัพพีนึงก่อน เซิร์ฟเซิร์ฟ ไอ้ที่แล้วก็ใส่เห็ดตามไปเลย ห้างบอกกูหิวข้าวแล้ว เติมน้ำซุปไปแล้วครับ น้ำซุปสต๊อกไก่ คนๆแล้วก็เตรียมละ เลือดลงก่อน นี่ดูเครื่องมันจะเยอะๆหน่อย
แค่นี้ก็เต็ม
ลดหม้อแล้ว
เต็มหม้อแล้ว
แบบเข้มข้นอยู่เลยนะ ตามด้วยเนื้อไก่ เปลี่ยนหม้อทันไหมเนี่ย คอยสักพักใหญ่ๆเลย พอมันจะสุกหมด
ไม่ ไม่กล้าคนเดี๋ยวมันขาว
อ๋ออย่าไปคนเยอะใช่ไหม จากแก๊สเรามันไม่แรงมาก ไม่เห็นตอนชิมนะ ลืมลืมถ่ายตอนชิมเราเพิ่มน้ำปลาไปอีกทัพพีนึง เมื่อกี้ชิมแล้วมันยัง จืดไปนิดนึง ตอนนี้ดูเนื้อไก่ให้มันสุกทั่วทุกมันก็ ใช้ได้แล้ว เบา
ลืมอะไรนะ
เบาแก๊สลงหน่อย
ลืมพริกขี้หนู
อ้าว ในห้างลืมใส่พริกขี้หนูต้องไปตำก่อนนะ คิดลืม พอแหลกแค่นี้ก็พอละใส่เลย หม้อนี้น่าจะกินสักสามสี่คนได้นะ
อ่ะ โอเค
โอ้ล้นแล้ว ลงไปเลย ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
คนให้จมมันจะได้ไม่ดำ
มี
แก๊สละ
ปิดแก๊สแล้ว ยังเหลือมะนาวกับพริกป่นใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราเอาไว้ใส่ตอนที่เราจะกินมัน
เรียบร้อย
นะครับ อันนี้เราจะใส่เฉพาะตอนที่เรากินครับเราปรุงเอาเองเลยตามใจชอบ